กราบสวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่ามาเรื่องวิสาตอนที่สามสิบหกซึ่งตอนนั้นก็มีชื่อตอนว่าการบอกเล่าผ่านนกขุนทองตัดภาพที่โคโยมิที่อยู่บ้านคนเดียวตัดภาพที่ทั้งสองคนที่คุยเรื่องของเกรมลีแล้วก็เรื่องของศิลานักปราชญ์ซึ่งตาแก่ก็รู้ว่าศิลานักปราชญ์นั้นเป็นศิลามายาของยุโรปยุคกลางซึ่งถูกเพิ่มจำนวนเพื่อเปลี่ยนสิ่งต่างๆให้เป็นทองคำซึ่งศิลานั้นก็อาจเป็นเพราะเวทมนต์ก็ได้แล้วทั้งสองคนก็กลับบ้านซึ่งพระเอกนั้นก็จะไปในป่าที่เคยไปตัดภาพที่รังของแฟนทอมซึ่งเกรมลีนั้นก็ให้รับไปตัดภาพที่คนเสื้อแดงที่อยู่ในที่เกิดเหตุไฟไหม้ทุกคนก็มาดูตัดภาพไม่รินโกะที่ตามสืบแล้วก็เจอจุนเปทั้งสองคนก็คุยกันซึ่งรินโกะนั้นก็ตามหาคนคนนี้อยู่แล้วก็เจอทั้งสองคนก็เข้าไปคุยและนกขุนทองก็พูดว่าสิ้นหวังแล้วไอ้นักวางเพลิงก็จากไปทั้งสองคนก็ชนกันตัดภาพไปที่สถานีตำรวจซึ่งรินโกะนั้นก็ถูกดุอย่างหนักหน่วงตัดภาพไปที่พระเอกที่มาในป่าแล้วก็เปลี่ยนเป็นร่างอินฟินิตี้แล้วก็เจอถ้ำแล้วก็เข้าไปแล้วไวส์แมนก็ออกมาพระเอกก็ถามเรื่องทั้งหมดที่อยากรู้แต่ว่าไวส์แมนนั้นก็ไม่อยากให้รู้สักเท่าไหร่เลยขอดูพลังเวทของพระเอกจนพระเอกนั้นกลับร่างแล้วก็สลบไปตัดภาพไปที่รินโกะที่คิดแล้วก็เกิดสิ้นหวังเข้าจุนเปนั้นก็เข้าไปขอโทษทั้งสองก็ออกไปพร้อมกับข้าวของที่กระจัดกระจายตัดภาพที่พระเอกที่คิดแล้วก็เจอกับจุนเปที่ตามหาคนแต่ว่าผู้คนนั้นก็ไม่รู้ว่าคนคนนี้คือใครและพระเอกนั้นก็ไปซึ่งนี่คือภาพที่จุนเปวาดพระเอกนั้นก็งงไปเลยแล้วก็เจอกับนักวางเพลิงทั้งสองคนก็ตามไปตัดภาพที่รินโกะที่ตามหาแล้วก็เจอแต่ว่าทั้งสองคนนั้นก็ชนกันแล้วก็ทะเลาะกันตัดภาพไปที่เกิดเหตุไฟไหม้ซึ่งไอ้เสื้อแดงนั้นก็อยู่แต่ก็ตกใจแล้วไอ้นกขุนทองก็บอกว่าสิ้นหวังแล้วทั้งสองคนก็มาพระเอกก็แปลงร่างเป็นร่างมังกรน้ำแล้วก็ดับไฟได้เลยจับนักวางเพลิงไว้แต่ก็มีแฟนทอมมาค่ะแล้วก็ปล่อยนักวางเพลิงไปซึ่งนักวางเพลิงนั้นก็อาจจะเป็นเกตและพระเอกนั้นก็ไปสู้กับแฟนทอมแต่ว่ามันก็หายไปซึ่งทั้งสองคนนั้นก็ยังโกรธกันอยู่แต่ว่านักวางเพลิงนั้นลืมนกตัวนี้ไว้ตัดภาพไปที่ทั้งสามคนแต่ว่าบรรยากาศนั้นกลับแปลกประหลาดแล้วคุณเจ้าของร้านก็มาแล้วไอ้นกขุนทองก็พูดว่าสิ้นหวังแล้วและทั้งสองคนนั้นก็ทะเลาะกันแล้วไอ้นกนี่ก็บอกว่านักวางเพลิงนั้นอยู่ที่บ้านตัดภาพไปที่บ้านทั้งสองคนก็ไปแต่ก็หาไม่เจอแล้วไอ้นกก็บอกว่าอยู่ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตทั้งสองก็ไปตัดภาพไปที่ทั้งสองคนที่มาแต่ก็หาไม่เจอแล้วไอ้นกนี่ก็บอกว่าอยู่ที่สวนสาธารณะตัดภาพมาที่ในตัวที่นอนอยู่เพราะว่าหิวและพระเอกก็มาซึ่งตอนนี้นั้นก็เจอแฟนทอมแล้วทั้งสองคนก็เลยไปตัดภาพไปที่นักวางเพลิงที่นั่งอยู่ทั้งสามคนก็มาแล้วไอ้นกนี่ก็บอกว่าสิ้นหวังแล้วแต่ว่าเกตนั้นก็บอกว่าเป็นคนที่บริสุทธิ์ตัดภาพที่พระเอกกับมิโตที่มาแล้วไอ้นกนี่ก็บินมาแล้วกลายร่างเป็นแฟนทอมซึ่งเกรนบินก็ดูอยู่ซึ่งลามนั้นสามารถแปลงเป็นนกขุนทองได้พระเอกก็แปลงร่างเพื่อจะถามเกรนบินแต่ก็ได้สู้กับพวกกูลแทนแล้วนิโตก็แปลงร่างและเปลี่ยนเป็นร่างกระทิงตัดภาพไปที่ตำรวจที่มาแต่ว่าเกตนั้นก็ยังยืนยันความบริสุทธิ์อยู่แต่ว่านกขุนทองนั้นก็หายไปแล้วซึ่งเกตก็กำลังจะสิ้นหวังเพราะว่าเป็นคนที่จิตใจบอบบางตัดภาพไปที่จุนเปที่พระเกตดีพร้อมกับรินโกะตัดภาพไปที่รับที่บินจากไปพระเอกนั้นก็เอาข้อมือออกมาแต่ว่าพลังเวทดันหมดซะก่อนพระเอกเลยสลบไปแล้วให้นิโตนั้นช่วยเก็บพลังเวทของกูให้ทีแล้วนิโตก็จัดการกับพวกกูลงไปได้พร้อมกับกินพลังเวท
Okay. Okay.
ตัดภาพมาที่ทั้งสามคนที่หนีตอนจบกันไปแล้ววันนี้ใครชอบก็ดูฝากกดไลค์แชร์กดติดตามด้วยนะวันนี้ก็ไปกับตีกัน